ฮัลโหล ฮัลโหล โอ้วันนี้เราอยู่ที่ เกาะนะครับดีเป็นเกาะล้าน เป็นเกาะแห่งหนึ่งซึ่งห่างไกลจากความเจริญ ก่อนอื่นนะครับทุกคนอย่าลืมกด subscribe ก่อนนะครับ นี่ เพื่อชมโอ้โหตายสินี่บันไดโนเสาร์ โดนฝังนะครับให้ตายสิ นี่เพื่อนๆทุกคนมาทำอะไรกัน โอ้นี่เจ้าจระเข้ จระเข้ยักษ์จะมากินไดโนเสาร์แล้วไดโนเสาร์โดนฝังอยู่ที่ ทะเลนะครับ เอ้ยเราจะช่วยมันยังไงทีนี้ เราจะช่วยยังไงเดี๋ยวให้กระต่ายช่วยเลยเด้อ เจ้ากระต่าย เจ้ากระต่ายช่วยไดโนเสาร์หน่อยไดโนเสาร์จะโดนจระเข้กินแล้ว โอ้โหนี่กระต่าย พี่ไดโนเสาร์ กินพืช นี่เป็นไดโนเสาร์กินพืชนะครับ โอ้ให้ตายสิ เดี๋ยวเอากระต่ายขุดดินหน่อย เจ้ากระต่ายขุดดินขุดดิน ขุดช่วยไดโนเสาร์หน่อยเร็ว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 ไดโนเสาร์จะโดนจระเข้กัดแล้วนี่นี่นี่ โอ้ ขุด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  เย้ไปแล้วไดโนเสาร์ กระต่ายไปแล้วกระต่ายไปแล้ว โอ้นี่ช้างนะครับ เจ้าช้างก็มาวันนี้ เดินกันหนีไปไหน โอ้โหโอ้โห ตายสิ นี่กระต่ายไปแล้วกระต่ายมาเลี้ยวทะเล ช้าง ใจ ไดโนเสาร์มันจะขึ้นมาแล้วไดโนเสาร์ก็ขึ้นมาแล้ว โอ้ยขึ้นมาจากดินแล้ว โอ้ดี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 ตีตีจระเข้แล้วทุกคน ว้าวโอเคทุกคนวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับ อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ บ๊ายบาย ยูฮู